การจะทำแบบนี้คุณจะต้องละเอียดและเข้มงวด โอเคนะ คุณเข้าใจใช่ไหม โอ้ตื่นได้แล้ว
เอ้าเช้าแล้วเหรอ
กลางคืนค่อยหลับ
ไม่ได้หลับพักสายตา
โอ้ยมาช่วยฉัน เราจะต้องอุ้มฟิลิปนั่งบนรถ
อืม
แล้วพาเขาไปอาบน้ำ เอาอย่างนี้
อืม
ลองทำให้ฉันดูหน่อย
อะไรอ่ะ อืม ทำให้ดูอ่ะ ทำไงอ่ะ อย่างนี้
ไม่ต้องกลัว
อย่างนี้ ไม่ได้กลัว อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ
อืม
เออ
เป็นไงผมทำได้ใช่ไหม
เออระวังระวังนี่นี่โอ้ย
เฮ้ยจะมาแฮป
อืม
เอา
อย่าปล่อยเขาจนกว่าจะคาดเข็มขัดเสร็จ
ง่วงเหรอ
โอ้ ปล่อยไม่ดูดำดูดีหัวแทบทิ่ม
ถ้าหัวฟาดพื้นผมไม่ผิดนะ
อืม
เพราะมันเป็นช่วงทดลองงานใช่เปล่า
ใส่ถุงมือหรือเปล่าเนี่ยถูแรงๆหน่อยส
ผมว่าแชมพูมันแปลกๆนะไม่เห็นมีฟองเลย
ิ อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
นี่มันแชมพูหรือสบู่เนี่ยฮะ
อุ้ย อะไรกัน โอ้เอ้ยนั่นมันครีมขัดเท้าต่างหากล่ะ
อ้าวเหรอ
แล้วเอาแชมพูไปขัดเท้าทำไม
เวน
เอาเอายาทาตีมาสระหัวซะแล้วกู
อย่าบอกนะว่านายอ่านหนังสือไม่ออกอะฮะ
โอ้ อ่านออกแต่ว่ามัน
ท่าทางก็น่าจะฉลาดนะ
ตัวเล็ก คนทั่วไปก็ใช้หลอดเดียวทั้งตัว นี่เขาใช้ตั้งหลายหลอดเขาจะรู้ว่างงตาย
ฉันไม่อยากอยู่ห้องน้ำทั้งวันนั้นเนี่ย
แล้วหลอดนี้ใช่เปล่าอ่ะ
หลอดที่เขียนว่าแชมพูน่ะ
เป็นไงบ้างเธอรับมือไหวไหม
แน่นอนอยู่แล้วเท้าฉันไม่เคยนุ่มเท่านี้มาก่อน ไปกินกลางวันเถอะมาเซล
แล้วกระโปรงอยู่ไหนอ่ะ
ถุงน่องในช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะ
ฮะ
ฉันจะได้ไม่เป็นลม
อ๋อ ถ้างั้นคุณสวมถุงน่องเองแล้วกัน งานนี้มันเป็นปัญหาสำหรับผมอ่ะ ผมไม่มีวันทำเด็ดขาด ผมว่าเราน่าจะใช้เอ่อมาเซล เดี๋ยวมาเซลจะมาสวมให้คุณนะ ผู้หญิงต้องสวมถุงน่องเป็นอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าผมไม่ทำแน่ๆถ้าไม่พอใจเชิญคุณเป็นลมได้เลยนะจะบ้าหรือไงผู้ชายที่ไหนมาสวมถุงน่องกันเล่ารอมาเซลมาทำเถอะผมไม่ยอมทำเด็ดขาดไม่เอามาเซลมาทำเดี๋ยวนี้ แล้วก็ต้องเป็นกูอยู่ดี อืม ไม่เคยทำเลยนะเนี่ย